ว่ามันก็ได้แต่ว่า เอาขวา เอาขวากันนะ เอาไปขวานะ เอาไปขวาไปขวา
เออ
ขวาเลยมานะ ขวานะ นี่กับพูดละกันเด้อเข้ามาเนี่ย
<laughs>
ไปวะ ไปบาดนะ กินไปทางขวามันแรงหน่อยนะบ่เนี่ย ไปขวาเลยบาดนะ
ไปใส่คือเขา
ได้เข้ามา
ตบปลา <laughs> เขาอุ้มไปเลย ถอยโยกไหมครับถอยโยกไหมถอยโยกไหม แล้วเหยียบ เบรกฟังนั่นได้ป่าวะ ล็อกฟังนั่นให้มันหมุนตะฟังนี่
แม่น
นั่นจะล็อกกันเอาตอนนั้นขึ้น อยู่เบรกกันไหม นี่ เอาขึ้นเหยียบฟังนี่ไว้ให้มันหมุนฟังพุ่น ให้มันติปัดไป เอาตัวนี้ขึ้น เอาตัวที่เลี้ยงขึ้นเออ เหยียบฟังนี่ไว้ฟังนี่มันติบ่ประหมุนมาที่นี่
เบรกข้างเดียวอ่ะ
เออให้มันหมุนมันไปวะลองมึง บ่อยู่บ่ไป <laughs> เขาไป บ่อยู่บ่ไปวะ บ่ไปเลยหนัก เอากลับขึ้นนะครับเอาล็อกกลับขึ้นนะ เจ้าติมันติเบรกว่าสองล้อ บ่อยู่ บ่อยู่อะเขาป้าอย่างเดียวเลย มันนั่น นี่เอาทางหน้าก็ลากไปเนาะลากถอยหลัง
ข้างหน้าบ่จริงเลย
บ่ติงเลยมาครับลองแล้ว <laughs> ยังเดียวจริงว่าเขาปลาเลย เดี๋ยวเอาไปซอยนะครับ ต่ออีกดิ เสริม
สีขาดเลยไอ้ เหล็กมันสีขาดเลยเนี่ย สีก็
ดูตัวดู
สีก็เนี่ยสีกลางพ่วงเลย
<laughs>
เนี่ย
เออ
สีบังคับพ่วงเนี่ย อันตราย
น่าจะได้ซื้อ เหล็กมาเฮ็ดปอปลาอีหลีครับคุณผู้ชม
เหล็กตรงๆเนาะ
ต้องเบิกซื้ออันนี้รางซีมาเฮ็ดปอปลา
แม่น มันต้องเฮ็ดปอปลาไว้ด้วย
แม่นมันต้องเฮ็ดปอปลาครับมันจั่งจบ
แต่บ่ลงถั่วบ่ลงถั่วจังซี่ปอปลาเดี๋ยวเดียวเลย
มันก็สิได้ ยื่นเอกสารก่อนก็สิตรวจสอบพิจารณาแล้ว
ครับว่า <laughs> ต้องยื่นเอกสารเฮ็ดปอปลา
ก็สิพิจารณาแล้วก็สิ รอลายเซ็นจากเบื้องบนมา
<laughs>
8ระดับ9ระดับ10ระดับเนาะ
จั่ง
เดี๋ยวกูพิจารณาก่อน
<laughs> มันต้องเฮ็ดกับงานวางทองต้องมีปอปลาอีหลี
เขาสิบ่ได้ออกเห็นกันซื้อกันสักวันดี ก่อนนั้นเขาสิพิจารณาแล้ว
<laughs>
มันจะสิออก
มันต้องเฮ็ดปอปลาเลย
แต่ว่าคนพิจารณาอยู่
<laughs> โอ้ เออแม่นครับลากใส่ตัวกลางนำเลยนี่แม่น ของ โอ้บ่มีรูลากเนาะ
ว่าตรงไหนเลย ตัวไหน
ใช่
ใช่หรือเปล่า
ใส่ผีบ่มันจั่งสิดึงไปฝั่งผีจั่งได้แล่นออกฝั่งผี
ที่ว่าใส่ขวบไว้
ใส่ได้อั่น
มันอยู่กลาง
โอ้แต่ใส่อันนี้ไว้เนาะเดี๋ยวอั่นตุ๊กตาแตกเนาะแต่ใส่อั่น
แยก
แกน เอายกหางลงติเอาหางลากไว้กับพื้น ใส่
ยกเอาหางลงอีกเลยไป
เอาใส่
โอ้มันอยู่ถ่ายเลย
ข้างๆนี่ได้บ่
อันนี้มันอยู่เขาเกาะน่ะ
โอ้
สิเมามันอยู่ใต้เนาะ
แม่น
เย็บ
คือ อันนั้นบ่ยังเนาะบ่ได้เอามานำเนาะ
หู มีหูอ่ะ
ก่อนในการนี้บ่
กลางคอหนีบ่ได้มันสิขาด
นี่หูตัวนั้นแหมคือง่ายแท้ โอ้บ่ได้ดอกอ้าย
บ่ได้
เจ้าต้อง
ในสุดไหมก่อนในสุดเลยบ่ มันเป็นช่องที่ว่าเอาโซ่มัน
มีโซ่น้อยต่ออีกบ่ครับ
บ่มีโซ่น้อยแล้ว
โอ้ ต้องมีโซ่น้อยต่ออีกหน่อยหนึ่ง นี่เอาใส่คันตัวนี้ก็บ่
อีกท่อนโซ่อีกท่อนนึงอยู่พุ่นเหรอวะ
นิดเดียว
อยู่กับซ่าเคียงเฮียนบ่ โซ่อีกท่อนนึงนะ
ทราบบ่ คิดว่าภาษาเดี๋ยวก็ยาวบ่ให้
อยู่กับซ่าล่ะกูเป็นผู้ถอดไว้ไหม
ได้บ่ ตัวนั้นอ้ายเดี่ยงไหมเดี่ยงให้โดนขี้เมามันวิดไปพุ่น
นิดเดียว
เดี๋ยวเองเอาเอง
เดี๋ยวเจ้าออกมาก่อน เดี่ยงไหมครับเองไหม
โอ้เบี้ยมาขี้เมาเมาพอ
แมน เบี้ยงขี้เมาโคไปก่อน เคมาอีก
ได้ข้างขวานะพ่อมาเนี่ย
ได้เลยเหลือ <laughs> ไปบ่ประเดี๋ยวมัน
กากเมืองแท้เจ้าบาดเนี่ย
โอเค โอเค ไปค่อยๆ
คอยเด้อ กากเมืองแท้เจ้า
ไป สบาย เอางัดกันกับหาง โอ้ทำไมไม่ยังไม่ยังไม่ออก เออจะไปดีรอบนี่
พูดเราไม่ได้เยอะ เขาบอกเมาอย่างนี้
ขี่เมาคันไป
โอ้
โอ้ต
มุน
ที่ไม่ได้มัดขี้เมาขึ้นไว้อีกดิ โอ้ค่าสลักเนาะต้องแก้สลักออก
แกสลัก
แมนแกะสปริงออก
ถ้าปิงออกแล้ว
แมน
ครับ
ซ้ำกะลีอีกหน่อยเดียวดิ ว่าเป็นหยัง ยึดแล้ว
พอ เดี๋ยวบอกเมาออกแล้วครับที่ว่า
ผมเมากูจังบ่มุนแหม
เออแต่ว่าเกียร์ออกซะ เกียร์สปริงออกแล้วครับเมื่อครับมันถึงพี่ ว่าท่านมุนเนี่ยบอก
มุนเลยครับขี้เมา
มันอยู่ช่องนี้มันนี่
มันหนังบ่มาส่งดีแล้วมัน
ตรงหมด
เก็บมันสิมาส่งได้แล้ว
เอา บอกว่าเจ้า
แม่น
ตอนนี้ใช่แล้ว โอ้ย
บ่เอา